ได้เวลาแห่งการเปลี่ยนอีกแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนสายพานค่ะทุกคน สายพานเครื่องแล้วก็สายพานแอร์ด้วยค่ะ รวมทั้งหมดสามเส้นเลย ทุกคนดูสภาพสิคะ ดูดูดู เปื่อยแล้วค่ะทุกคน ไม่อยากจะพาก เปื่อยพร้อมกันสามเส้นเลยค่ะ เอามาที่ร้านให้ช่างดู ช่างลงความเห็นว่าต้องเปลี่ยนทั้งหมดค่ะ เพราะว่าเวลาขับ เพราะว่าเวลาเราขับไปค่ะทุกคน ไม่สามารถเร่งเครื่องได้เลย พอเร่งปุ๊บ สายพานดังเลยค่ะทุกคน เหมือนฟรีเลย ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะพานพาที่อื่นๆเสียด้วยค่ะทุกคน ดูสิคะรถคันนี้ เก่าแก่แค่ไหน ฝาหม้อพักน้ำยังผุเลยค่ะทุกคน ไม่เคยเปลี่ยนเลย จะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็สมควรแล้วนะ สมควรเปลี่ยนตั้งแต่ปีที่สิบแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่สาหัสสากรรจริงๆ รถคันนี้จะไม่ถึงมือช่างเลยค่ะทุกคน <laughs> น่าสงสารน้อง แต่ว่าพักหลังๆมานี่เราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ส่วนมากเราจะจอด จอดไว้ จอดไว้จนทะเบียนรถหมดนะคะทุกคน นี่ก็จะสองปีแล้ว กะว่าเปลี่ยนสายพาน ทำอะไรเสร็จแล้วก็จะพาน้องไปต่อทะเบียนค่ะ ถอดแล้วเรียบร้อย ช่างถอดให้เรียบร้อยค่ะทุกคนดูสภาพ แตกยิ่งกว่าแตกลายงาอีกค่ะทุกคน <laughs> บอกแล้วไม่อยากจะพาก ต่อไปคงได้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดกว่านี้หน่อย เพราะว่าเท่าที่ผ่านมา เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันค่ะทุกคน <laughs> แบบว่า รถอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าคนไปอยู่อีกที่หนึ่งอะค่ะ เราก็เลยไม่ได้ดูแลกันอย่างใกล้ชิด ไปซื้อสายพานมาแล้วค่ะทุกคน ช่างกำลังจะเอาเข้าให้ กำลังทำ ช่างทำไปก็คุยไป ถามถึงอย่างอื่นบอกดูให้หน่อยว่ามีอะไรที่แบบพอจะได้เปลี่ยนได้ซ่อมอีก ช่างบอกก็ไม่มีแล้วนะ ส่วนประกอบอย่างอื่น ก็ยังดีอยู่ค่ะ อยากจะบอกว่า รุ่นเนี้ย เครื่องดี ดีมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เราพูดตามที่ช่างบอกนะ เราดูไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ว่าช่างบอก เราก็เลยบอกตามช่างค่ะ ช่างกำลังขึงขันให้ตึงค่ะทุกคน ให้ได้ระดับความตึง ตึงเกินก็ไม่ดี หย่อนไปก็ไม่ดีค่ะ จะทำให้เครื่องฟรี จะว่าไปก็สงสารน้อง ช่วงวิ่งงานค่ะทุกคน โอ้ย แต่ละวันนี่แทบไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย วิ่งตั้งแต่เช้าตั้งแต่ออกบ้านไป จนเลิกงานกลับถึงบ้านก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเลย เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดถ้าวันไหนงานเยอะ ก็ต้องไปทำทุกวันเลยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าน้องเขาสมบุกสมบัน โคตรทนเลยค่ะทุกคน ทนหายห่วง